อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะโยโทโส โมหะจิตเต นะพุทธรัสมิง นะสังฆรัสมิง ปาปะกโต มะยา ภะมะทะเม กะตัง โทสัง สัพพะปาปังครั้ง ต่อปู่ย่าตายาย และท่านทั้งหลาย ที่นั่งอยู่เบื้องหน้า ของข้าพเจ้านี้ โดยเจตนา หรือไม่ได้เจตนา ขอให้ ปู่ย่าตายายปู่ย่าตายายทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมนั้น ให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด ในวาระวันสงกรานต์ ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม แก่ปู่ย่าตายายทั้งหลายกายกรรมัง วจีกรรมัง มโนกรรมัง อโหสิกรรมัง ขออโหสิกรรม ซึ่งกันและกัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงเท้าเข้าน้ำให้ปู่ย่าตายายนะหลังจากสรงน้ำ พระพุทธรูปนะแล้วก็ รดให้ปู่ย่าตายายตามที่นั่งเป็นแถวนะ แล้วก็ขอเชิญท่านกำนันนะท่านรองนายกท่านสภานะ ท่านสมาชิก นะ เรารับพรจากท่านนะ คุณสุทธิการนะจะบรรเลงบรรเลงได้เลยครับคำขอขมาจบแล้วนะ
ขออนุญาตค่ะระหว่างที่ทุกท่านนะคะได้ รดน้ำพระพุทธรูปนะคะแล้วก็ขอพรจากท่านผู้สูงอายุนะคะชาวตำบลตะโหนดนะคะดิฉัน คุณธนวัฒน์ เราสองคนนะคะคุณธนวัฒน์เทศสูงเนินนะคะและดิฉันนางสาวกรพักวีสันเทียนะคะขอมอบเวทีนี้ให้กับวงโอเอชินะคะเพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับพี่น้องชาวตำบลตะโหนดในงานสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบคุณค่ะ ให้
คนตะโหนก็ต้องโหหอมกันที สามาเพียงหนูรักกันกับใจ ไข่ไก่เทศทอดกระดาษใจชักทางจะทำทั้งกระดาษถวายของหวานแกงไทยน้ำกะทิจะได้ดีดีหลังก็เจอคงจะทองดีดีหลังก็เจอคงจะทองเดือนสิบสองพาเธอแล้วก็ต้องจะบินตาม จะบินละหาอยู่หากินละพอกระทะกระเธอหาอยู่หากินละพอกระทะกระเธอมีหากินแล้วก็เสียที่บางทองเสียหน้าดอนเขาชาจะสร้างเป็นดวงตองมาทำกะทิ สาวเป็นดวงตองมาทำกะทิ ใจตัวละที่ต้องลงละตา ใจหัวเป็นตาไปเป็นพวกกระทำของตาเป็นแค่ เป็นเรื่องแค่แค่จะได้แก่ไม่ผมไม่ก็ผมอย่าให้ตัวต้องทำกระทำกระทำที่นอนตัวแดงจะมาชักกระทือตัวแดงมุกจะเลือชักกระตือตัวตาก็คือไม่รู้รักกระตูนเอาเปลือกลงมือสีในกระทอกระตุ้นไปรออย่าให้ทุก
นี่เป็นกิจกรรมดีของของเทศบาลของอบตด่าน ถนนนะครับมีการสรงน้ำพระนะครับแล้วก็ ให้ สรงน้ำผู้รักผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณท่านที่ครับในปีใหม่ครับสวัสดีครับ